โอเค วันนี้วันคริสต์มาสแล้วเก็บของขวัญ กันได้เลย ทำไมเสียงยังเบียน อ๋อ คนอัดคลิปมัน มันเสียงแหบ โอเค วันนี้เราจะมา ร้องเพลงคริสต์มาสกันเพราะวันนี้เป็นวันคริสต์มาส อ้าว โอ้ Jingle bell jingle bell jingle all the way ใช่ไหม Oh, and fire is to light the one of open sleigh. Oh, jingle bell โอเคช่างแม่งเลยหยิบของขวัญกันได้เลย โหลหมักมะเขือเทศ เออมันตัวฉันเอง เอ้ทุกคน ว่ามันมีกินตังหงิตังหงิไม่มีหรอกไม่มีหรอก ไม่ใช่ไอ้ข้าที่กินนั่นมันอะไรหรอก โอ้โอ ฉันว่างานคริสต์มาสนี่จบไม่สวยแล้วแหละ ปล่อยเราไป ที่เป็นวันคริสต์มาส เอ้า พูดจริงทำจริงซะด้วย มันไม่ทำจริง อ่ามันไม่ทำจริง โอ้ว้างานคริสต์มาสเราจบไม่สวย แทนที่เรานั้นจะได้ รับของขวัญแต่แม่ง เฮ้ยกล่องสุดท้ายลบ มาไอ้กล่องสุดท้ายต้องเป็นของฉัน Yes เฮ้ย เป็นคาเคนที่ไม่ได้พูดตลอดเลยโชคดีวันนี้ อยากพูดเพราะวันนี้เป็นวันคริสต์มาสเป็นไงพวกมนุษย์หน้าโง่เฮ้ยอย่าเอาของขวัญนั่นมันของข้า เอาของข้ามา โอ้ปลาหมึกจะพูดได้อะ ปลาหมึกยักษ์ ส่งของขวัญมาให้ค่ะ ไม่มีแล้วของขวัญ สรุปแล้วพวกเขาเหล่านี้ ไม่รอดนอกจากว่า มาคริสต์มาสใน บ่อน้ำอันตราย จึงทำให้พวกเขา ถูกปลาหมึกยักษ์ โจมตี จนตาย จบแต่เพียงเท่านี้